คำรณพารวยด้วยเกษตร ตอนรักลายสือลายมือไทยคือรักชาติไทย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
โครงการรักลายสือลายมือไทยที่ทางรายการทำอยู่เวลานี้กับน้องๆหนูๆทั่วทุกภาคของประเทศไทย ใช่เราจะขวาสุดขั้วหัวทิ่มพื้นแต่เรามุ่งมองไปที่ภาษาสากลคือภาษาอังกฤษด้วยเพราะนั่นคือโลกยุคใหม่
So wherever you go, whatever job you want to get, you must speak English. So it's really helpful. So to work harder, kids, just like love what you do. You have to know that I'm learning this now, it's really hard, but it's gonna to help in future. So this is the way to learn English. It's not hard.
หากว่าพื้นที่ที่เรายืนอยู่ก็ต้องแน่นก่อนทะยานออกไปคือรู้จักรักภาษาของตัวเองลายมือของตัวเองอัตลักษณ์ของตัวตนคือคนไทยอักษรไทยลายมือนั้นบ่งบอกอัตลักษณ์ของความเป็นตัวตนบ่งบอกอัตลักษณ์ของตัวเองแต่วันนี้หนูมาใช้ไอทีกันมันก็เป็นสากลซึ่งถ้าไม่หัดคัดลายมือไว้อีกหน่อยมันจะต้องสูญหายไปอย่างแน่นอนอันนี้ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชาติเป็นวัฒนธรรมของชาติด้านภาษาเรากำลังเดินควบคู่ไปกับโลกยุคไอทีโซเชียลมีเดียที่บางครั้งอาจทำให้วัฒนธรรมด้านตัวอักษรผิดเพี้ยนได้
สืบสานตามพระราชปณิธานของในหลวง มีกิจกรรมรักการอ่านบันทึกการอ่าน เราก็จะมีให้คัดลายมือให้มีการเขียนตลอดเวลา ที่สำคัญก็คือต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง และคุณครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนด้วยค่ะ
กรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองของเด็กๆทุกคนก็ต้องช่วยกันลุย
เด็กลายมือสวยนะคะ ผ่านการฝึกฝนมานะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนนะคะ แล้วก็คุณครูสมัยดิฉันนะคะ เป็นรุ่นกระดานชนวนค่ะ สมัยนั้นเขาให้ความสำคัญกับการคัดลายมือมากนะคะ ก็ เป็นการฝึกฝนการพากเพียร
คุณครูภาษาไทยต้องใส่ใจ และไม่ลืมว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงห่วงเรื่องนี้มาก
เน้นเรื่องการอ่าน เน้นเรื่องการเขียน แล้วก็เด็กๆต้องอ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็พอดีได้รางวัลจัดโรงเรียนกิจกรรมดีเด่นของกรุงเทพมหานคร
กว่าเจ็ดร้อยปีของลายสือไทยต้องงดงามต่อไปและไม่มาเสียหายหรือตายในยุคของเราคน Gen Y Gen Z เขียนยังไงจนเขียนได้ที่หนึ่งนะครับ
ตั้งใจเขียนค่ะ มีสติในการเขียนค่ะ
ฉะนั้นที่สองเนี่ยต้องตั้งใจน้อยกว่า ใช่ไหม <laughs> ยอมรับ ลายมือมันสื่อตัวตน อัตลักษณ์ของคนมันบ่งบอกไว้ตรงนี้ คนโบราณเขาเชื่อเขาถือกันดีคนปัจจุบันน้องพี่คือคนที่ไม่มีลายมือ สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าความงดงามของตัวอักษรไทยภาษาไทยจะต้องยืนยาวสืบไปดังพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้าครูของเราชาวไทย เขียน อ่าน ให้จงดีก่อนเมื่อพื้นฐานแน่นปึ๊กเราจึงพุ่งไปสู่ความเป็นสากล แม่นบอ
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตร แต่วันนี้เป็นเกษตรวัฒนธรรมคือให้คนไทยรักลายสือลายมือไทยปรินปรินช่วงส่งท้ายกันแบบบวกบวก
ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมาทำลายธรรมชาติย่อมสูญสลายมนุษย์
ต้นไทรมันไม่เคยหักโค่นเพราะเวลามันแตกกิ่งก้านออกไปที่ไหนมันจะงอกรากของมันมาค้ำยันไว้แถมให้ร่มเงากับพื้นดินที่มันอยู่ แล้วพวกเราเล่า ทำตัวได้ครึ่งของต้นไทรไหมจ๊ะ จี
ธรรมชาติย่อมให้คุณค่ามนุษย์เกิดมาร่มเย็นสบาย